นี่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 มาแล้วทุกคนศัตราอสูรค่ะ นี่นี่ อันนี้เราแกะออกจากกล่องก่อนนะคะ เพราะว่าเราเอามาแกะในห้องอีกทีหนึ่งเนาะก็กลัวพวกโควิดอะไรอย่างนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะเช็คของเลยแล้วกันเนาะ พวงกุญแจนะคะ เราสั่งแบบมีพวงกุญแจมาเนาะ นี่เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะ อันนี้เราสั่งกับร้าน M-Book นะคะ ก็คือ M-Book นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการแพ็คดีห่อหนาส่งเร็ว แล้วก็ร้านคัดของอยู่แล้วนะคะ เชื่อใจได้เลยเนาะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหา เราก็เคลม M-Book นะ แล้วก็แอดมินเพจเขาแบบ ตอบดีมากอะ่ะ เป็นร้านใหญ่ๆ ร้านหนึ่งเลยที่เราเชื่อใจนะคะ ปกติเราก็ มีร้านใหญ่ในดวงใจอีกหลายร้านนะคะ อันนี้ก็เขาไม่ได้สปอนหรืออะไรนะ เพราะว่า คือเราสั่งมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็แนะนำร้าน M-Book เนาะ ดู ดูความห่อหนาทุกคน โห เอาแกะต่อ นี่ มาถึงแล้วค่ะ เราสั่งแบบ boxset นะคะ แล้วก็ของรอบจองของสำนักพิมพ์ทั้งหมดเลยเนาะ แต่ว่าสั่งผ่านร้าน M-Book นะคะ เขาก็จะมีตัวเลือกสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้เราเลือกว่าจะเอาของแถมจากทางร้าน M-Book หรือว่าจะเอาของแถมจากทาง เอ่อสำนักพิมพ์นะคะ เราเราก็สั่งจาก Shopee เนาะ ก็จะได้พวกโค้ดส่วนลดคืน coin อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ อ๋อ เป็นใบแจ้งรายละเอียดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็ให้เราเช็คนะคะ เฮ้ยดีมากๆเลยอะ นี่เห็นไหม ทางร้านได้คัดบล็อกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นบล็อกทำมือ ก็มีรอยตำหนิเล็กๆอะไรอย่างนี้ ใช่ ไอ้พวกรอยเล็บแมวเล็บอะไรอย่างเงี้ยทุกคนขีดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะคะ พวกงานบล็อกเนาะ ก็เดี๋ยวเราต้องเช็คบล็อกก่อนนะคะ ว่ามุมบุบมุมยุบอะไรไหมเนาะ ไอ้พวกแบบรอยที่มันเป็นตำหนิ อย่างหนักหน่วงอย่างเงี้ย เราจะได้ทำเรื่องเคลมทันนะคะ ก็แนะนำสายดองนะคะ แล้วก็สายที่เก็บของไว้ในกล่องนะคะ ก็อยากแนะนำให้เอ่อแกะแกะเช็คของกันนิดนึง จะได้ส่งเคลมทันเนาะ จากดูรอบนอกแล้วบล็อกไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทางร้านเขาคัดมาดีมากๆเนาะ โอ้ เอาจริงๆแล้วอะเนี่ยทุกคนดูดิข้างในอะเราไม่ เราไม่ค่อยชอบให้สำสำนักพิมพ์เขาเอาอันนี้มาคั่นแบบนี้เลย เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นรอยข้างในเนาะแล้วก็หนังสือก็อาจจะเป็นรอย รอยทับกดทับของตัวนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองแกะเช็คดูก่อนเนาะว่ามันเป็นรอยไหม ก่อนจะไปเช็คของแถมนะคะ เราอยากมาให้ดูความใส่ใจเนาะก็คือแบบเนี่ยทุกคนไอ้กระบอกโปสเตอร์อะ ความจริงก็คือเขาจะต้องมีไอ้สีดำๆปิดหัวปิดท้ายมาใช่ไหม แต่เหมือนกับว่าเขาก็แบบตัดปัญหาโปสเตอร์มันยับ เพราะว่าไอ้ฝาปิดนั้นน่ะเนาะ คืออย่างนี้ทุกคนเวลามีฝาปิดสีดำเงี้ย บางทีขนส่งหรือว่าเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะ่ะ มันก็จะทำลายโปสเตอร์ข้างในนะคะ โปสเตอร์ก็อาจจะเป็นแบบ รอยอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนกับเคสกรณีเรื่อง
ปรมจลทมของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งมันเคยมีปัญหาไอ้ฝาเป็นเพราะว่าฝาปิดโปสเตอร์นะคะทำให้โปสเตอร์แบบเสียทำให้โปสเตอร์มีตำหนิเนาะ อันนี้ทางร้านเขาก็แพ็คเองนะทุกคนรู้สึกว่าเขาใส่ใจรายละเอียดดีมากเลยอะ อ่ะมาขั้นตอนเช็คของกันนะคะ ไม่มีมือเดี๋ยวไปหาที่วางกล้องก่อนเนาะแป๊บนึง ของแถมนะคะ ถ้าเป็นพวก boxset เนาะก็จะมี อยู่นอกจั่วปังก็จะมีโปสเตอร์ขนาด เอ สี่ สี่ใบ อยู่ในกระบอกปะเนี่ย เดี๋ยวขอแกะเช็คก่อนนะคะ ต้องมีสี่ใบเนาะ ไม่ เป็นโปสเตอร์ลายปกนะคะ หนึ่ง แล้วก็ลายที่สอง ลายที่สอง แล้วก็ลายที่สาม แล้วก็นี่ลายที่สี่นะคะ เป็นลายบล็อกเลยปะเนี่ย ใช่ เป็นโปสเตอร์ลายบล็อกนะทุกคน แสงก็สะท้อนซะ โอเค สี่ใบครบนะคะ เราไปเก็บไว้ก่อน ต่อมา จีบีไดคัสสองใบ จีบีไดคัสสองใบ น่าจะอยู่ในถุงอันนี้นะ ถุงโดเรมอนเหรอ ไดคัสสองใบ น่าจะอันนี้นะทุกคน อันนี้เป็นจิบิไดคัตสองใบนะคะ ขอไฟมาทางนี้หน่อย นี่ มือใหญ่มาก อ่ะ จับอย่างนี้ได้ไหม นี่ จิบิไดคัตสองใบนะคะ ก็ครบเนาะ โอเค แล้วมีอะไรอีกอะ มี การ์ดโฮโลแกรมพี่หวาอี้น้องฉางอัน การ์ดโฮโลแกรม น่าจะอันนี้นะ โฮโลแกรม อืม ความโฮโลแกรมอะทุกคน ความวิบวับวิบวับอะทุกคน ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น magnet die-cut ลายปกสองชิ้น magnet die-cut ลายปก ลายปก อ๋อ น่าจะสองอันนี้แหละทุกคน magnet die-cut ลายปกสองชิ้นนะคะ เอ๊ะ ทำไมกล้องไม่ซูมนะ ซูมแล้ว นี่ ก็เอาไว้ติดตู้เย็นเก๋ๆนะคะ อ้าว ต่อมาเป็น magnet จีบีพี่หวาอี้ นี่ นี่ magnet พี่หวาอี้นะคะ หนึ่งชิ้นเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็น magnet จีบีคู่หนึ่งชิ้น อ่า จีบีคู่น่าจะอันนี้แหละ ครบนะคะ การ์ดใสขนาด สี่คูณหก นิ้วหนึ่งใบ เฉพาะผู้สั่งแบบมีการ์ดใส อันนี้ปะ การ์ดใสขนาด สี่คูณหก หนึ่งใบ น่าจะอันนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ของแถมร้านค้าก็จะมี การ์ดใหญ่หนึ่งใบ เป็นโปร ห้าร้อย หนึ่งพันบาท อันนี้เป็นการ์ดของแถมของทางร้านนะคะ M Book เนาะ นี่ ก็ไม่รู้จากเรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นมาสคอตของทางร้านเนาะ อ้าว ต่อมาก็ เราสั่งแบบมีพวงกุญแจด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะ ของแถมประจำบล็อกเนาะ นี่นะคะ ต่อไปไอ้พวกที่อยู่ในเล่มก็จะเป็นพวกที่คั่นโปสการ์ดกับ standee จีบีสองใบ อ่ะ มา ถึงคราวที่เราจะต้องมาแกะบล็อกดูกันแล้วนะคะ มามา การแกะบล็อกของเราก็คือต้องมีสมาธิมากนะทุกคน เพราะว่าบล็อกของเราอ่ะ เราจะเก็บซีลไว้นะคะ เรากลัวบล็อกมันเก่าเนาะ เอาล่ะ เรียบร้อยทุกคน mission complete อ่ะ มา อืม อันนี้ข้างในก็โล่งๆนะคะ ข้างในบล็อก โล่งๆ โอเค นี้เรามาเช็คตัวหนังสือกันเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะมีจีบีอยู่อย่างนี้เนาะ เขาก็แนบมาให้ด้านหลังเลยนะคะ ทุกคน ได้มาแล้วก็ตรวจเช็คกันนะคะ อ่ะ นี่ ตัวหนังสือสันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเช็คสันก่อนนะคะว่ามัน เท่าที่ดูก็ มุมกริบนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอแกะ แกะดีไหมอ่ะ พอแกะไปก็ไม่ได้อ่านนะ เก็บไว้ในซีลแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเอาเล่มหนึ่งจากชั้นมาให้ดูเนาะ แล้วก็เอามาใส่บล็อกไว้เลยแล้วกัน เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะคะ ก็ต้องเอาหนังสือมาใส่บล็อกกันละเนาะ ชั้นเก่าที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตา นี่ เก็บไว้นะคะ เก็บของพรีเมียมทุกอย่างเราก็สุมสุมสุมไว้ในนี้เลยทุกคนจะได้หาง่ายๆเนาะ เอาล่ะ เอาไปประกอบร่างกัน มาทุกคน พร้อมเอาเล่มหนึ่งไปประกอบแล้วนะคะ อันนี้เป็นของพรีเมียมเล่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย ก็จะมีพวงกุญแจเนาะ คือแล้วแต่ว่าใครจะสั่งเอานะคะ แล้วก็ มี แม่เหล็ก อืม สองอันลายปกเนาะ แล้วก็มี จิบิ สองอันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมในเล่มนะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมที่มากับเล่มหนึ่งเหมือนกันเนาะ อ่ะ เก็บก่อน ก็จะเห็นนะคะว่ามีการดองเกิดขึ้นนะคะ เห็นว่าอ่านไปแค่ กระจึงหนึ่งนะคะ <laughs> แล้วก็หาอะไรมาคั่นไว้ แล้วก็ดองเค็มไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ ก็รู้ๆกันไปว่ามีการดองเกิดขึ้นนะ อ่ะ ก็เก็บไว้เหมือนเดิมทุกคน เดี๋ยวว่างๆเรามาอ่านต่อนะคะ นี่ เอาที่จริงที่เก็บเรื่องนี้เพราะว่าแบบเป็นนักเขียนนะ นักเขียนคุณพีต้านะคะ เราติดตามผลงานคุณพีต้ามาหลายเรื่องอยู่นะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ มาบอกว่าแบบ อืม ของมาส่งแล้วนะจ๊ะ ดีงามมากๆอ่ะ บ๊ายบายทุกคน ลงคลิปให้หายคิดถึงกันนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย